พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
มาปีเฮม
ไปรับพี่เอ็มไปรับพี่เอ็มได้ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเปล่า
ไป
ไม่ไปทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไป ไปไหม
ไป
ไปไหม
ไป
ทำอะไร พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
จะไป
ไม่ไป ทำไมไม่ไปอ่ะ
บ้าน
อยู่บ้าน
มาดูเดียวดูวันดูเดียว
อะไรนะ
ดูวันดูเดียว
ไม่ไปคนเดียว พี่เอ็มไปเปล่า
ไป
ไป แล้วทำไมหนูไม่ไปอ่ะ
ไป
ฮะ ไม่อยากไปทำไมคุณครูดุเหรอ คุณครูดุไหม ฮะ ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปโรงเรียนไม่ต้องกินไอติมนะ โอเคเปล่า ไปไหม
จะไป
ไม่ไป ไหนมองดิ ไปโรงเรียนเปล่า
จะไป
ไม่ไป
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน ทำไมอยู่บ้านทำไม
มาดูบ้านดูเดียว
อะไรนะ
มาเห็นแดนแมนเห็นเดม เห็นเดม
อืมเล่นเกมมึงงี้
หืม ทำอะไรหมูทำอะไร
ตอนแตงโม
อืม ฮะ
แตงโม อย่า
หมู เก็บไหม
เจ็บ
สุกยังวะ
ลูกแล้ว
สุกแล้วเหรอ เอาไปเก็บไปใครจะเก็บเอ็มเก็บไหม หรือให้ออย
โอ้
อ่ะ น่าขาดแล้ว อ่ะอุ้มไป ว้ายิ้ม ไหนออยออยให้ออยถือไป นู่นออย ออยพี่เอาแตงโมไปแล้ว หนูไปให้แม่ผ่าดิ เอาไปให้แม่ผ่าดูไป อย่าลุยไปไปไปให้แม่ผ่าดิ
มันยังไม่โตเต็มที่เลย อานูดูชื่อเอง
เรียบร้อย อ่ามาแย่งเกิดศึกแย่งแตงโม ไปไปให้แม่ผ่า
มันเหมือน
ไป
เอ้ย เอ้ย ใครวะนอนหลับเนี่ย ใครมันนอนหลับดูมันทำนอนหลับได้อึดตุดอยู่เนี่ย ฮะ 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 ดูครับเด็กนอนหลับครับ ดูทำหน้า <laughs> แกล้งเด็กนอนหลับ <laughs> ดูทำครับดูทำหน้าครับ ดูทำหน้านี่ไปโดนอะไรมาไม่รู้เนี่ย ครับดูเด็กนอนหลับครับ ดูเด็กนอนหลับครับ ดูมือ ดำปีเลยพ่อพ่อเอ้ย เอ้ย เอ้ย แทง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  เด็กนอนหลับ เด็กนอนหลับก็ต้องมาเจอ นี่ครับ ตอนที่ไม่สนคือตอนนี้แหละ ตอนนอนหลับนี่แหละครับ ถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ลิงเรียกพี่แล้วครับ เอานี่แปะเข้าไปไง อ๋อ หลบ ไม่หลบ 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 ไม่มาครับ อืม อืมอืมปอปลา ขับไปดี มองทางเออมองทางเลี้ยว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 กลับ เออ วางเหยียบไอ้ลูกชิ้นน่ะ
เดินมาเห็น
พอแล้ว